มงลงท็อปสามคนดังถูกยกให้เป็นที่สุดของดราม่าแห่งปี สองพันยี่สิบ ตลอดปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาบันเทิงไม่เคยได้พักกับดราม่า แต่ที่ถูกยกให้เป็นเจ้าแม่แห่งวงการดราม่าที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบ เพราะชื่อของพวกเธอถูกกล่าวขานบนโซเชียลอยู่ตลอด จะเป็นใครส่องเลย สายสะพายลองอันดับสอง เปิดตัวผู้สร้างตำนานมิส สน.หมายศาลจะไปถึงหน้าบ้านใครให้แมทภีรนีย์เป็นผู้ชี้ชะตา ปีที่แล้วรับมงไปเต็มๆ ดราม่าข้ามปี ผ่านมาสองปียังโดนด่า จนในที่สุดปีนี้เจ้าตัวตัดสินใจฟ้องสนั่นยิ่งกว่าจนกลายเป็นเจ้าของตำนาน รับคำขอโทษเป็นเงินสดหลักล้านบาท สร้างบรรทัดฐานบทลงโทษเกรียนคีย์บอร์ดที่จะวิจารณ์นักแสดงหยาบคายในโซเชียลให้กล้ากลัวๆไปตามๆกัน เรียกได้ว่าตั้งแต่แมทแจกมงมิสสอนอให้ชาวเน็ตไปหลายๆ ดาราคนอื่นๆก็เริ่มทยอยออกมาฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดด้วยเช่นกัน งานนี้ก่อนจะพิมพ์อะไรทุกคนจะต้องคิดถึงสาวแมทเลยทีเดียว สายสะพายรองอันดับหนึ่งแต้วณฐพรนางเอกสาวลุคหวานเจี๊ยบที่ทุกคนรักและเอ็นดู สู่นางเอกที่ถูกสาปแรงมากประหนึ่งทำสิ่งใดก็ผิด ตั้งแต่ข่าวเลิกรากับแฟนหนุ่มต้นอาร์ตที่คบกันมา สิบสี่ ปี ชาวเน็ตก็ไม่อ่อนโยนกับแต้วอีกต่อไป ดราม่าของแต้วมาพร้อมกับบุคลิกแซบซีดมะนาวหมดสวนพร้อมๆกับข่าวลือ move on ไวกับไฮโซณัย อดีตแฟนเก่าวุ้นเส้นวิริฒิพา ดังนั้นแต้วจึงถูกหาว่าพยายามเซ็กซี่เลียนแบบวุ้นเส้นนั่นเอง จากคนที่ใช่สู่ทำอะไรก็ผิดเต้นติ๊กต็อกโดนด่าใส่ชุดออกกำลังกายโดนแซะหุ่น ใส่ชุดบิกินี่เที่ยวทะเลโดนด่า สุดท้ายมงไม่ลงจะงงมาก เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ปาดมงกุฎไปครอง เพราะครองพื้นที่สื่อบันเทิงยาวๆไป จากนักร้องสาวยอดกตัญญูขวัญใจชาวเน็ต สู่ดราม่าเช้าทั้งอำเภอเพราะเธอคนเดียว เปิดฉากดราม่าด้วยคอนเสิร์ตการ์ดตก ไม่สดชื่น คนดูไม่ใส่หน้ากาก ไม่เว้นระยะห่าง และมีช็อตที่สาวเจนนี่เอาทิชชู่ลูบเป้านักร้องแล้วโยนให้กับแฟนคลับรุมแย่ง จนสังคมรุมสาปเพราะจะคลายล็อกอาจเข้าสู่ล็อกดาวน์อีกรอบ จากนั้นดราม่าเดินสายเข้ารัวๆ ไม่ว่าจะเป็นดราม่าเหยียดเพศที่สาม จนเจ้าตัวรีบโร่ขอโทษ ดราม่าอวดรวยเพราะโพสต์รูปโชว์รถหรูคันใหม่ที่มีอยู่เต็มโรงจอดรถ และระเบิดโรงเมื่อดราม่าผิดสัญญาใจเก้าเกริกพลน้องชายผู้ร่วมฟีเจอริงเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ที่มีส่วนทำให้เพลงนี้โด่งดังจนสองสาวพี่น้องเจนนี่ลิลลี่มีชื่อเสียงและเงินทอง หลังจากมีเรื่องราวกับเก้าเกริกพลจนถึงขั้นฟ้องร้องนักร้องคนอื่นๆในสังกัดทยอยลาออกจากค่ายดราม่าค่าจ้างงานไม่เป็นธรรม จนมี การแฉรายได้จากงานรีวิวเจนนี่ และค่าจ้างที่จ่ายศิลปินที่รับรีวิว ยังไม่พักสมกับได้มงดราม่า เพราะมีดราม่าเจ้าหนี้บุกทวงเงินแม่ถึงบ้าน คลิปด่ากันสนั่นเกือบมีวางมวย ดราม่านี้ลากยาวจนต้องเจ้าหนี้โผล่อีกหลายรายจนเจ้าตัวยอมเปิดยอดหนี้ พบว่าแม่เป็นหนี้ สิบสี่ จังหวัดมีเจ้าหนี้มากกว่าร้อยราย โร่ประกาศให้มาติดต่อรับเงิน ยังไม่ได้หายใจหายคอ เรื่องดราม่าก็เข้ามาซัดอีกระลอก กับดราม่าเจนนี่ทิ้งพ่อชาวเน็ตจ้วกเลี้ยงแฟนได้แต่ไม่เลี้ยงพ่อ จนสาวเจนนี่ต้องโพสต์ภาพซุ่มสร้างบ้านใหม่พ่อ และยืนยันไม่เคยทิ้งพ่อ หายใจออกเพียงหนึ่งครั้งก็พบว่าเช้าวันใหม่ดราม่าใหม่มารอเสิร์ฟได้อีกกับดราม่าคลิปหลุดสุดสยิวกับแฟนหนุ่มซึ่งความจริงเป็นแค่การแคปภาพจากคลิปที่ทั้งคู่นอนคุยปกติและเป็นคลิปเก่าที่เคยโพสต์ลงโซเชียลเอง และนี่เป็นเพียงแค่ดราม่าใหญ่ๆที่จับต้องได้เท่านั้น เพราะจริงๆแล้วสาวเจนนี่ได้หมด เธอพบกับดราม่ารายวันเลยละจ้า มงดราม่าไม่ลงจะงงมาก